ผู้แทนพระองค์ในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ วัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม และวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลตรีหญิง คุณหญิงชยุตรา วิชรภัทรโสภา เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ ณ วัดพระธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร วัดพระธาตุพนมเป็นวัดเก่าแก่ และเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุพนม ปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งภายในบรรจุ พระอุรังคธาตุ เป็นพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระอุระของพระพุทธเจ้า ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พระธาตุพนมได้หักพังลงทั้งองค์ เนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ต่อมาได้ทำการก่อสร้างพระธาตุพนมองค์ใหม่ แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีบรรจุพระอุรังคธาตุ และสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวง ชินวราลงกรณ์ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบแปด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เสด็จไปทรงเป็นประธานในการยกฉัตรพระธาตุ เป็นฉัตรทองคำห้าชั้น หนักประมาณ สิบหก กิโลกรัม ประดับเพชรประมาณ สองร้อย เม็ด โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ วางพวงมาลัย และจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระแก้ว ณ ลานหอพระแก้ว จากนั้นไปถวายผ้าห่มพระธาตุพนม วางพวงมาลัย และจุดธูปเทียนบูชาพระธาตุพนม ปัจจุบันวัดพระธาตุพนม มีพระธรรมวชิระโสพล สำลี ปัญญาวโร เป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์และสามเณรรวม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด รูป เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ในการนี้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระเจ้าอนันตยศ พระประธานประจำพระธาตุเจดีย์ วัชรธรรมโสพล ถวายดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อพระราชวัชรธรรมโสพล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหินประธานสงฆ์ให้ศีลจบ ผู้แทนพระองค์ประเคนพัดรองที่ระลึก พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด และพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแด่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน พระครูวุฒิปัญญาวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าศรีพลทอง และพระครูประหลัดวัชรโสพลยานผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน จากนั้นประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแด่พระครูประหลัดธรรมกิจปัญญาวชิโรจน์ และเลขาธุการรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด โอกาสนี้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์โอท็อปจังหวัดกาฬสินธุ์จะแสดงผ้าไหมแพรวาซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมายาวนานโดยเฉพาะในพื้นที่บ้านโพนอำเภอคำม่วงแหล่งกำเนิดผ้าไหมแพรวาซึ่งปัจจุบันกลุ่มทอผ้าได้ร่วมสนองพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการต่อยอดและอนุรักษ์ผ้าไหมแพรวาให้คงอยู่ นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์ที่ได้รับการจดทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา โดยข้าวมีลักษณะพิเศษคือมีกลิ่นหอมนุ่มและไม่แฉะติดมือ ทั้งมีผลิตภัณฑ์หัตถกรรมงานจักสานจากไม้ไผ่ไร่แท้อาทิกระติบข้าวตะกร้ากระเป๋าฉลอมและกระจาด